สวัสดีครับ ผมคฑาชินบัญชรครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมทุกท่านมารับพลังมงคลและพลังบวกดีๆกันที่นี่ครับ ที่อาวอล์ก Ratchaprasong ครับ เริ่มแรกเลยต้องมากราบขอพรองค์พระพิฆเนศพระผู้เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ อี พี แรกแบบนี้ทำไมต้องเป็นองค์พระพิฆเนศเดี๋ยวเราไปฟังกันครับ ลีโอมคเนศชัยนามนมัตโอมศรีคเนสายะนมัชชะโอมศรีคเนสายะนะมาหา มีตำนานมหาเทพที่กล่าวไว้ว่าองค์พระพิฆเนศได้รับพรจากมหาเทพ เพื่อเป็นเทพพระองค์แรกที่ต้องบูชาก่อนเริ่มพิธีการใดๆ เพื่อเป็นการคารวะบรมครูผู้ประสาททางปัญญาและความสำเร็จสามารถขจัดอุปสรรคทั้งปวงให้หมดสิ้นไปได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีฉลู ก้านฟ้ากิ่งดิน อยู่ในธาตุดินและธาตุทอง ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์โดดเด่น ประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะในเรื่องของดารานักร้องนักแสดง และงานบันเทิงต่างๆ กราบอธิษฐานจิตขอพรต่อองค์พระพิฆเนศจะได้รับการประทานพรและประสบความสำเร็จในปีนี้ครับ ผู้ที่กราบไหว้บูชาสักการะจึงนิยมที่จะกราบขอพรต่อองค์พระพิฆเนศก่อน และจึงสักการะเทพองค์อื่นครับ มากราบอธิษฐานจิตขอพรต่อองค์พระพิฆเนศได้ที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์อาวอล์ก Ratchaprasong นะครับ อี พี ต่อไปจะพาคุณผู้ชมกราบขอพรต่อองค์มหาเทพพระตรีมูรติ จะมีเคล็ดลับดีๆยังไง อย่าลืมติดตามชม กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ และเราเจอกันสวัสดีครับ